สรุปการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ สื่อการเรียนการสอนหมายถึงตัวกลางหรือว่าช่องทางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะและประสบการณ์จากแหล่งความรู้ไปสู่ผู้เรียนนะครับเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพโดยสื่อการเรียนการสอนแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้นะครับ ประเภทของสื่อการเรียนการสอน หนึ่ง สื่อประเภทวัสดุก็ได้แก่สไลด์แผ่นใสเอกสารตำราสารเคมีสิ่งพิมพ์ต่างๆและคู่มือการฝึกปฏิบัติ สอง สื่อประเภทอุปกรณ์ได้แก่ของจริงหุ่นจำลองเครื่องเล่นเทปเสียงเครื่องเล่นวิดีทัศน์เครื่องฉายแผ่นใสอุปกรณ์และเครื่องมือในห้องปฏิบัติการนะครับ สาม สื่อประเภทเทคนิคและวิธีการได้แก่การสาธิตการอภิปรายกลุ่มการฝึกปฏิบัติการฝึกงานการจัดนิทรรศการและสถานการณ์จำลองนะฮะและสี่นะครับสื่อประเภทคอมพิวเตอร์ได้แก่คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ การนำเสนอด้วยคอมพิวเตอร์ Computer Presentation การใช้อินเทอร์เน็ตการใช้อินทราเน็ตเพื่อการสื่อสารหรือว่าอีเมลหรือว่า World Wide Web นะครับ สื่อการเรียนการสอนที่แบ่งตามประสบการณ์การเรียนรู้นะครับของเอ็ดการ์เดลได้แบ่งประเภทของโสตทัศนวัสดุในการเรียนการสอนออกเป็นประเภทต่างๆเรียกว่ากรวยประสบการณ์นะครับโดยการจัดเรียงลำดับประสบการณ์จากรูปธรรมมากที่สุดไปสู่ประสบการณ์ที่เป็นนามธรรมรวมแล้วสิบประเภทดังนี้นะครับขั้นที่หนึ่งประสบการณ์ตรงขั้นที่สองประสบการณ์จำลองขั้นที่สามประสบการณ์นาฏการการแสดงขั้นที่สี่การสาธิตขั้นที่ห้าการศึกษานอกสถานที่ขั้นที่หกนิทรรศการขั้นที่เจ็ดภาพยนตร์และโทรทัศน์ขั้นที่แปดการบันทึกเสียงวิทยุและภาพนิ่งขั้นที่เก้าทัศนสัญลักษณ์และขั้นที่สิบนะครับวจนะสัญลักษณ์ ต่อมานะครับเป็นสื่อการเรียนการสอนโดยแบ่งตามคุณสมบัติของวิลเบอร์ยังนะครับได้แบ่งสื่อการเรียนการสอนโดยแบ่งตามคุณสมบัติไว้ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือทัศนวัสดุ Visual Material เช่นกระดานดำกระดานสำลีแผนภูมิรูปภาพฟิล์มสเต็ปสไลด์และอีกหลายๆอย่างนะครับสองคือโสตวัสดุ Audio Material เช่นเครื่องบันทึกเสียงเทป recorder นะฮะเครื่องรับวิทยุห้องปฏิบัติการทางภาษาหรือว่า Sound Lab นะฮะระบบขยายเสียงแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ สาม โสตทัศนวัสดุ Audio Visual Material เช่นภาพยนตร์โทรทัศน์ประเภทที่สี่นะครับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ Equipment เช่นเครื่องฉายภาพยนตร์เครื่องฉายฟิล์มเครื่องฉายสไลด์นะฮะและห้านะครับกิจกรรมต่างๆ Activity เช่นนิทรรศการการสาธิตการทัศนศึกษานะครับ ต่อมาเป็นการแบ่งสื่อการเรียนการสอนโดยแบ่งตามรูปแบบหรือว่าฟอร์มของลุยชอนะครับ ได้แก่ หนึ่ง สิ่งตีพิมพ์ เช่น หนังสือแบบเรียน เอกสารการสอน สอง วัสดุกราฟิก เช่น แผนภูมิ ชาร์ต แผ่นสถิติ กราฟ แผ่นภาพ ไดอะแกรม นะฮะ สาม วัสดุฉายและเครื่องฉาย เช่น ภาพยนตร์ สไลด์ และ สี่ นะครับ วัสดุถ่ายทอดเสียง เช่น วัสดุเครื่องบันทึกเสียงนะครับ สื่อการเรียนการสอนที่แบ่งตามลักษณะและการใช้งานนะครับ หนึ่ง ก็คือเครื่องมือหรืออุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์ นะครับ สอง วัสดุ ซอฟต์แวร์ และ สาม นะครับ เทคนิคและวิธีการ เทคนิค or methods นะฮะ สื่อการเรียนการสอนที่แบ่งตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีอยู่ด้วยกัน สาม ประเภท มีดังนี้นะครับ หนึ่ง สื่อสิ่งพิมพ์ ก็ได้แก่หนังสือและเอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆ สอง สื่อเทคโนโลยี ได้แก่สื่อที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้กับเครื่องมือโสตทัศนวัสดุ หรือเครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ และ สาม สื่ออื่นๆ ได้แก่บุคคล ภูมิปัญญาท้องถิ่น สื่อธรรมชาติ กิจกรรม กระบวนการ วัสดุ เครื่องมือ และอุปกรณ์นะครับ หลักในการเลือกใช้สื่อการเรียนการสอนนะครับ หนึ่ง ต้องสัมพันธ์กับเนื้อหาบทเรียนและจุดมุ่งหมายที่จะสอนนะครับ สอง มีเนื้อหาถูกต้อง ทันสมัย น่าสนใจ และเป็นสื่อที่จะให้ผลต่อการเรียนการสอนมากที่สุด ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาวิชานั้นได้ดี เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ สาม เป็นสื่อที่เหมาะสมกับวัย ระดับชั้น ความรู้ และประสบการณ์ของผู้เรียนนะฮะสี่ สื่อนั้นควรสะดวกในการใช้ มีวิธีใช้ไม่ซับซ้อนยุ่งยากจนเกินไปนะครับ ห้า ต้องเป็นสื่อที่มีคุณภาพ เทคนิคในการผลิตสื่อนั้นต้องดี มีความชัดเจนและเป็นจริงนะครับ และ หก นะครับ มีราคาที่ไม่แพงจนเกินไป และถ้าจะผลิตเองได้ต้องคุ้มกับเวลาและการลงทุนนะครับ นวัตกรรมทางการศึกษานะครับ Education Innovation หมายถึงการนำเอาสิ่งใหม่ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของความคิดหรือการกระทำ รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์มาใช้ในระบบการศึกษา เพื่อให้ระบบการจัดการศึกษานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แนวคิดพื้นฐานของการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษานะครับ ปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลที่ก่อให้เกิดนวัตกรรมทางการศึกษา มีอยู่ด้วยกัน สี่ ประการดังนี้นะครับ หนึ่ง ความแตกต่างระหว่างบุคคล ความถนัด ความสนใจ และความสามารถของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันนะครับ จึงต้องมีนวัตกรรมที่สนองแนวความคิดพื้นฐานด้านนี้นะฮะ สอง ความพร้อม ปัจจุบันการวิจัยทางด้านจิตวิทยาการเรียนรู้ ชี้ให้เห็นว่าความพร้อมในการเรียนเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้นะครับ นวัตกรรมต้องสามารถจัดบทเรียนให้พอเหมาะกับระดับความสามารถของเด็กแต่ละคนนะฮะ สาม การใช้เวลาเพื่อการศึกษา การเรียนการสอนในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะในโรงเรียนนะครับ จึงต้องมีนวัตกรรมที่สนองแนวความคิดพื้นฐานด้านนี้นะครับ และ สี่ นะครับ ประสิทธิภาพในการเรียน การขยายตัวทางวิชาการ และการเปลี่ยนแปลงของสังคม คนจะต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้น จำเป็นจะต้องมีการสร้างนวัตกรรมที่สนองแนวความคิดพื้นฐานด้านนี้นะครับ องค์ประกอบของนวัตกรรมการเรียนการสอนมีอยู่ด้วยกัน สี่ ประการนะครับ หนึ่ง วัตถุประสงค์ใช้เพื่อพัฒนาอะไรนะฮะ สอง ทฤษฎี หลักการหรือแนวคิดทำให้นวัตกรรมนั้นมีความน่าเชื่อถือนะฮะ สาม โครงสร้างหรือขั้นตอนในการใช้เป็นส่วนที่แสดงภาพรวมของนวัตกรรมนะครับ และ สี่ การประเมินผลเป็นส่วนที่แสดงความสำเร็จของนวัตกรรม ซึ่งประกอบด้วยวิธีวัดผล เครื่องมือที่ใช้วัดผล และวิธีการประเมินผลนะครับ ประเภทของนวัตกรรมทางการศึกษานะครับ นวัตกรรมทางการศึกษาแบ่งออกเป็น ห้า ด้าน หนึ่ง นวัตกรรมทางด้านหลักสูตร สอง นวัตกรรมทางด้านการเรียนการสอน สาม นวัตกรรมสื่อการสอน สี่ นวัตกรรมด้านการประเมินผล และ ห้า นะครับ นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ เทคโนโลยีทางการศึกษา Educational Technology หมายถึงการประยุกต์เอาเทคนิค วิธีการ แนวความคิด อุปกรณ์และเครื่องมือใหม่ๆ มาใช้เพื่อช่วยแก้ปัญหาทางด้านการศึกษา ทั้งด้านการขยายงาน และด้านการปรับปรุงคุณภาพ การเรียนการสอน ดังนั้น เทคโนโลยีจึงครอบคลุมขอบข่ายสำคัญสำคัญ สาม ประการก็คือ หนึ่ง การนำเอาเครื่องมือและอุปกรณ์ใหม่ๆ มาใช้ประกอบในการเรียนการสอน ก็ได้แก่การนำเครื่องจักรกลไกและเทคโนโลยีมาใช้ เช่น เครื่องฉายภาพต่างๆ เครื่องเสียงต่างๆ คอมพิวเตอร์นะฮะ สอง การผลิตวัสดุการสอน เช่น ภาพถ่าย แผนที่ แผนภูมิ รวมถึงเอกสารตำรา วัสดุสิ่งพิมพ์ และแบบเรียนสำเร็จรูปต่างๆ นะครับ และ สาม การใช้เทคนิคและวิธีการใหม่ๆ นอกจากเครื่องมืออุปกรณ์ และวัสดุการสอนข้างต้นแล้วนะครับ เทคโนโลยียังมีขอบข่ายครอบคลุม ถึงการใช้เทคนิควิธีการใหม่ๆ ในการเรียนการสอนด้วย เช่น ชุดการเรียนการสอนสำเร็จรูป ศูนย์การเรียน แหล่งการเรียน และการจัดตารางสอนแบบยืดหยุ่น การสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ เกณฑ์ในการพิจารณานำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ หนึ่ง จะต้องมีประสิทธิภาพ efficiency เทคโนโลยีจะช่วยให้การทำงานบรรลุผลตามเป้าหมายได้อย่างเที่ยงตรงและรวดเร็วนะครับ สอง ประสิทธิผล effectiveness เป็นการทำงานเพื่อให้ได้ผลผลิตออกมาอย่างเต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะ เพื่อให้ได้ประสิทธิผลที่สูงสุดนะครับ และ สาม นะครับ จะต้องประหยัด economy ประหยัดทั้งเวลาแรงงานในการทำงานและการลงทุนให้น้อยที่สุด แต่ได้ผลมากกว่าที่ลงทุนไปนะครับ การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้อมูลหรือว่า Data นะครับ หมายถึงข้อเท็จจริงต่างๆ ที่อาจจะเป็นตัวเลข ตัวหนังสือ หรือสัญลักษณ์ ซึ่งถูกเก็บรวบรวมมาโดยยังไม่ผ่านการประมวลผล หรือการวิเคราะห์จัดกระทำใดๆทั้งนั้นนะครับ สอง สารสนเทศ Information หมายถึงข้อมูลที่ได้ผ่านการประมวลผล หรือการวิเคราะห์ด้วยวิธีการต่างๆนะฮะ และ สาม นะครับ ระบบสารสนเทศ Information System หมายถึงกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูล การประมวลผลข้อมูล ให้อยู่ในรูปของสารสนเทศที่เป็นประโยชน์สูงสุด และการจัดเก็บรักษาอย่างเป็นระบบนะครับ กระบวนการในการจัดระบบสารสนเทศมีอยู่ด้วยกัน ห้า ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล สอง การตรวจสอบข้อมูล สาม การประมวลผลข้อมูล สี่ การนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศ และ ห้า นะครับ การจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศนะครับ